สวัสดีครับ พบกันกับช่องต้นไทย ชาแนล นะครับ มื้อนี้เรากลับมาเบิ่ง รถอัดฟางครับ ของทีมงานแพรว่าเนาะครับ นี่มาเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ เตรียมออกปฏิบัติงานครับ เก็บกู้ฟางเขาเนาะ เขา หน้าปังนะครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเนาะมันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวน้องเขาสิเอาออกไปอัดฟางนะครับ ผมคงบ่ได้ไปนำครับ เดี๋ยวสิ เนี่ยตามมาไปถ่ายคลิปอยู่ครับ ให้เบิ่งอยู่ ว่าสิจวดบ่ เบิ่งอลังการนะครับ ตู้แอร์นะครับ กระจกหน้าซ่า เฮ็ดมาใหม่ครับ ยังบ่ได้ใช้งานครับ ได้แต่ทดลองงานไปอยู่ห้าหกร้อยก่อนครับ งามบ่ครับ ของทีมงานแพรว่าฟาร์มนะฮะ ออสเจริญการช่างนะครับ ได้ผลิตในเฮ้านะครับ เดี๋ยวขั้นที่สองเราจะตามมาครับ เขา หน้าปีพอดีครับ หน้าปีพอดี เดี๋ยวหน้าปังต้อง มันเป็นหน้าน้ำครับ มันสิได้ฟางหลายบ่ นี่เราต้องค่อยเบิ่งอีกเทื่อครับ นี่นะครับ ความงาม เนาะ เปิดคางได้นะครับ เปิดคาง เอาเฟี้ยงห้องคาง ว่างคางนะครับ ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวก็สิได้เห็นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปถ่ายตอนเฮ็ดงานให้เบิ่งเนาะ เบิ่งระบบตัวเดินนะครับ ผู้เชี่ยวชาญ คอยบอกด้วยนะครับเด้อ ตัวเดินเท่าใดอิหยังเท่าใดนะครับ อันนี้ ทางต้นไทย ชาแนล ก็บ่ฮู้อีหลีนะครับ ว่าเป็นตัวเดินของอิหยังนะครับ แต่เบิ่งก็งามครับ เป็นของใหม่ครับ ของใหม่ สั่งใหม่เบิดเนาะ ช่วงล่าง ช่วงล่างใหม่เบิดนะครับ เป็นตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์ ตู้แอร์น้อยๆนะฮะ นั่งก็ ไม่เมื่อยขาอยู่ครับ เดี๋ยวเราใส่งานเมื่อยขาอยู่ เนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะเด้อครับเด้อ ครับ ทีมงานครับ ต้นไทย ชาแนลนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็น การใส่งานแท้นะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เขาสิออกไป อัดฟางนะครับ ไปอัดฟาง นี่เบิ่งเป็นออเดิร์ฟก่อนนะครับเนาะ จากการเฮ็ดงานแท้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดบ่ค่อยรู้ปานใดนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี นะครับ เทอร์โบครับ สองร้อยหกสิบครับ เป็นเทอร์โบ สองร้อยหกสิบแรงม้านะครับ ส่วนระบบตัวเดินนี่บ่ฮู้ครับ ส่วนในเครื่องอัดฟางเป็นของ Massey ครับ หนึ่งแปดสี่ศูนย์นะครับ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ครับ เป็นเครื่องเก่าเฮาครับ เครื่องเก่าของทีมงานครับ เอามา ติดตีนตะขาบครับ เบิ่งช่วงล่างครับ เนี่ยช่วงล่าง โอ้บ่เห็นครับข้างในมองบ่เห็น บ่เห็น เบิ่งข้างนอกกันครับ ขั้นเปิดครับ เบิ่งงามๆนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องต้นไทย ชาแนลนำนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ